รายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรม โครงการ ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 นำเสนอโดย นางสาวเดือนธิดา ศรีหนูสุด เจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนงานพหุวัฒนธรรม ประจำอำเภอนาทวี 1. จัดเก็บองค์ความรู้และเรียบเรียงข้อมูลด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ได้จัดเก็บข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจำนวน1ข้อมูลดังนี้ ชื่อรายการ มรดกภูมิปัญญา ความรู้และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล ชื่อเรียกในท้องถิ่น การทำตับสิเหรง ที่ตั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์สิเหรงป้าน้อย หมู่ที่ 10 บ้านวังใหญ่ ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ได้มีการจัดทำข้อมูลอินโฟกราฟิกจากข้อมูลเว็บไซต์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา องค์ความรู้ทางวัฒนธรรมจำนวน2ข้อมูลดังนี้ 1. สบู่สมุนไพร3ราศี โดยกลุ่มสมุนไพร3ราศี ตำบลคลองกวาง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา 2. น้ำพริกปลาสบะย่างผสมไตปลา โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้ำพริกปะเลอะปะเต๋อ ที่ตั้งตำบลสะท้อน อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา กดไลค์ กดแชร์ ข่าวประชาสัมพันธ์ใน Facebook สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา จำนวน 42 ครั้ง กดไลค์ กดแชร์ ข่าวประชาสัมพันธ์ในแพลตฟอร์ม TikTok สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา จำนวน 15 ครั้ง กดไลค์ กดแชร์ ข่าวประชาสัมพันธ์ในแพลตฟอร์ม Instagram สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา จำนวน 4 ครั้ง กดไลค์ กดแชร์ การมีส่วนร่วมของหน่วยงาน ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม รวม 9 ช่องทาง จำนวน 184 ครั้ง 2. จัดเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ของชุมชนคุณธรรม และชุมชนอื่น ๆ ในพื้นที่ ข้อมูลผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยที่มีความพร้อม และมีศักยภาพในการจำหน่ายประจำเดือนธันวาคม 2568 จำนวน 2 ข้อมูลดังนี้ 1. ชื่อผลิตภัณฑ์เครื่องแกงกะทิ โดยกลุ่มเครื่องแกงบ้านปลายรำหมู่ที่ 11 ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา 2. ชื่อผลิตภัณฑ์น้ำมันเหลืองไพทอด ที่ตั้งชุมชนบ้านเขานา หมู่ที่ 8 ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา 3. จัดเก็บข้อมูลและเรียบเรียงองค์ความรู้ แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่ ได้มีการจัดเก็บข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่อำเภอนาทวีจำนวน1ข้อมูลดังนี้ ชื่อแหล่งท่องเที่ยว ร้านแม่กำปองนาทวี ที่ตั้งตำบลคลองกวาง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา 4. ประสานและจัดเก็บข้อมูลเครือข่าย เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมและสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ ได้มีการจัดเก็บข้อมูลและทะเบียนเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมจำนวน 5 ข้อมูล ได้มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์ข้อมูลกิจกรรม สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ผ่านสื่อต่างๆจำนวน 15 ครั้ง 5. ดำเนินงานประชาสัมพันธ์ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่ ได้มีการสำรวจข้อมูลเทศกาลงานประเพณี วัฒนธรรมในพื้นที่อำเภอจังหวัด ปฏิทินวัฒนธรรมประจำเดือนมกราคม 2568 จำนวน 2 ข้อมูลดังนี้ 1. ชื่อกิจกรรม ทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ ณ วัดนาทวี ประจำปี 2569 สถานที่จัดกิจกรรม วัดนาทวี อำเภอนาทวี วันที่จัดกิจกรรม วันที่ 1 มกราคม 2569 2. ชื่อกิจกรรม กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 สถานที่จัดกิจกรรม ณ สนามกีฬากลางอำเภอนาทวี วันที่จัดกิจกรรม วันที่ 10 มกราคม 2569 6. ประสานงานเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่ ร่วมกับเครือข่ายสภาวัฒนธรรมทุกระดับจำนวน 2 กิจกรรม ดังนี้ วันที่ 9 ธันวาคม 2568 ประสานงานสภาวัฒนธรรมอำเภอนาทวี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา พร้อมรับของช่วยเหลือคณะกรรมการผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสงขลา ณ ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา วันที่ 13 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา พร้อมรับของช่วยเหลือคณะกรรมการผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสงขลา ณ ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาจำนวน 5 กิจกรรม ดังนี้ วันที่ 3 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมประชุมตรวจรับงาน จ้างเหมาบริการเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนงานพหุวัฒนธรรม ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ณ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา วันที่ 3 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมบรรจุชุดยังชีพ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ณ วัดแช่มอุทิศ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ 11 ธันวาคม 2568 เข้าร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ แบบขอรับเงินอุดหนุนศาสนสถาน กรณีประสบภัยน้ำท่วม และเอกสารการขอรับเงินอุดหนุนบูรณะศาสนสถานมัสยิด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ ที่ทำการสมาคมผู้บริหารมัสยิดอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา วันที่ 13 ธันวาคม 2518 ประสานงานรับเอกสารเงินอุดหนุนมัสยิด ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 และเอกสารแบบขอรับเงินกรณีประสบภัยน้ำท่วม ณ ที่ว่าการอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา วันที่ 14 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมกิจกรรมหลักสูตร หลักปฏิบัติธรรมนาวาวัง สู่พี่น้องชาวใต้ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี
อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายอื่น ๆ ในพื้นที่อำเภอนาทวี จำนวน 6 กิจกรรม ดังนี้ วันที่ 12 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอนาทวี วันที่ 12 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ปัญญาสมวาน ครบวาระ 50 วันแห่งการสวรรคต อุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดนาทวี อำเภอนาทวี
วันที่ 15 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมบริจาคโลหิต ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 12 สภากาชาดไทย จังหวัดสงขลา ณ ศาลาประชาคมอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา
วันที่ 17 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอนาทวี ประจำเดือนธันวาคม 2518 ณ ศาลาประชาคมอำเภอนาทวี วันที่ 16 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมกิจกรรมจิบน้ำชาแหลงเรื่องเมืองนาวี ครั้งที่ 19 ประจำเดือนธันวาคม 2518 ณ ศาลาประชาคมอำเภอนาทวี วันที่ 17 ธันวาคม 2518 เข้าร่วมกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรม วันธรรมสวนะวันพระ ณ วัดในวังพระอารามหลวง อำเภอนาทวี